ตอนนี้ครับเกิดปัญหาอะไรไม่รู้ครับตอนนี้ว่ารถแดงครับจอดอยู่นิ่งครับตอนนี้จอด
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปค่ายจิตอาสากันนะคะทุกคน เย้ไปกัน
ผมก็ตอนนี้เรากำลังแพ็คของ วันนี้เป็นวันที่ 10 จะไปก่อนน้องค่ายหนึ่งวันนี่ขึ้นรถแดงไปจอมทอง 80 กิโลชิวๆ
Thailand, they Thailand to US. They show me what you're doing, I'ma show you what's next. 209 on live right now. I ain't tripping off nobody, we got the same style.
สวัสดีค่ะ
พันสองรายงานตัว
และนี่คือรถแดงคันที่2ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด8คน
ทุกคนครับตอนนี้อยู่กันที่รถนายอ๋องนะครับ โอเคตอนนี้มีปอมียามามีผม สมาชิก4 คน ผมกำลังพอดีที่นั่ง
ตอนนี้ครับเกิดปัญหาอะไรไม่รู้ครับตอนนี้ว่ารถแดงครับเหมือนจอดอยู่นิ่งครับตอนนี้จอดอยู่ตรงนั้นเลยครับดูซูมดู มันจะมีปัญหาที่เครื่องยนต์นะครับเหมือนจะเป็น เครื่องดับไดเสียโช้คสะบัดเกียร์หลุดอะไรประมาณนี้ครับ
เราอยู่หน้าโรงเรียน เหมือนเดิมเรียนอยู่ เพราะว่าตอนนี้มีรถคันหนึ่งยางระเบิด
แล้วก็คือ
เราไม่ได้จะหาคอนเทนต์นะครับ แต่คอนเทนต์มาหาเราเองนะครับ
เรานี่มันชีวิตติดคอนเทนต์เนาะ ไม่ต้องไปหาก็วิ่งมาหาเราเอง
อยู่ก็ กลายเป็นผู้ประสบภัย
เมื่อกี้นะครับเกิดปัญหานิดนึงครับแต่ว่าด้วยความสามารถของสภานักเรียนก็สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับเพราะสภานักเรียนมันต้องมีความแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแต่ว่าเมื่อกี้เราไม่ทำแล้วปล่อยให้ลุงเขาทำ
ก่อนที่เราจะไปหาน้องๆนะครับ พวกเราเจออุปสรรคกันเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการ รถยางระเบิด หรือจะเป็นการขับรถแข่งกันบนท้องถนน หรือจะเป็นการร้องเพลงระหว่างเดินทางไปหาน้องๆนะครับ
ทุกๆทีที่จะมองหน้า
ก็อยากให้น้องๆได้รู้ว่าพวกผมตั้งใจที่จะไปหาน้องๆนะครับ เจอนะครับผม
มีเพียงแค่เท่านี้ มีให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไม่เกินร้อยไม่มีเงินตรามคุณเสียดายไม่เลือดลอยไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นอยากให้เขามีไหมดีเอ็ก
ตอนเย็นนะครับผมเราก็จะมีการชิงรางวัลของพิเศษเล็กๆน้อยๆนะครับผม
พี่เซนคนดีคนเดิมค่ะ
หลังจากต้อนรับน้องๆที่มาจากโรงเรียนวารีนะครับ เราก็จะจัดกิจกรรมให้น้องๆที่ บ้านโรงวัวนะครับผม
ชอบเหรอ ยิ้มไม่หยุดเลยเนี่ยฮะ ชอบเหรอนะยิ้มไม่หยุดเลยนะ
อย่าตีกันอย่าตีกัน อย่าตีกัน ไปไป
โอ้ยใครลงพื้นบ้างครับเมื่อกี้พี่เอมี่ถือของไม่กับพอได้ใกล้ได้แย้งหักเจ้าบ่มีภัยทอหน้าบ่ลอแต่หากไกลขันเจ้าบ่มีทางไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ เด้อคำแพง
หลังจากบอกลาน้องๆนะครับ เราก็ กลับมายังที่พัก แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะจัดกิจกรรมให้น้องๆวาลีต่อนะครับ
อะไรเนี่ย
ศึกการแย่งห้องนะครับนี่ครับผมใครออกจะได้ห้องส่วนตัวนะครับ
มีแฟนหรือยังล่ะ มีแฟนหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่มีมาเดี๋ยวแม่จะหาให้ มองอยากจะได้คนนั้นจ้องจ้องอยากจะได้คนเนี้ยดูสิดูสิไม่อยากได้คนไหน
Okay, I tell her bring it back like she loves some.